สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อะไรนะ ใช่ไหม วันนี้ผมอยู่ในเกม minecraft นะครับ คือระหว่างที่ผมหายไปผมก็จะไปสร้างบ้านเล่นนะเดี๋ยว โอเคมาดูผมวันนี้ผมจะมาแค่รีวิวบ้านผมเฉยๆนะ ตอนนี้ อันนี้คือฟางข้าวอันนี้คือฟางข้าวของผมนะครับ <coughs> โทษทีนะครับผมป่วยนะ <coughs> อันนี้ก็จะเป็น กองเสียงด้วย ก็จะมีเสียงรถเพื่อนผม แล้วก็อันนี้คือเตียงของ NPC เผื่อมันนั่นนะฮะอะไรนะ เผื่อมัน แบบ เผื่อไอเตียงอ่ะ มันเผื่อมันกลางคืนแล้วอ่ะ NPC เขาจะไปนอนนะ มารีวิวส่วนข้างในอันนี้บ้าง ทุกคนก็ถามว่าทำไมผมต้องปิดทำไมผมต้องเอาอันนี้มาปิด เพราะผมกันให้ไอ้พวกวิลเลเจอร์ไม่เข้าไปใน ไอ้มิติเอ็นฮาร์เอ็นพอร์ทัลอ่ะ อันนี้ก็คือของนะแต่ก็คือเอ็นพอร์ทัลปกตินั่นแหละไม่ใช่เขาให้ดู เอ็นพอร์ทัลปกติ นี่แหละ มาเรียกไง มาเรียกไงที่ โอเคผมได้ไก่ KFC มากินแล้วเดี๋ยวค่อยเอาหยิบไป ก็เป็นมาครับปกตินั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ